โอ้อีฟุกอีแจกอีดองทำไมมึงฆ่ากันได้เยอะขนาดนั้น
ยังก็
ฆ่ากันได้เยอะขนาดนั้น
เอ้ากูมันมือสไนเปอร์อะเจ้
อ๋อนี่เล่นสไนป์เหรอนึกว่าเล่นแถวหน้า
เออ
ต้องมีลูกซองแนวหน้า
ถ้ากู ถ้ากูไปบุกตั้งหน้าอย่างมึงกูก็ตายกะเจ้
บอกแต่ตามนี่กูว่าเล่นง่ายอยู่นะ เขาแบบเหมือนเหมือนเขาบอกค่อยเก่งเลยอะตอนเนี้ย
ไปตรงข้ามออนดูไม่ใช่บอทเอ๊ะเอะ
มีมีการละเล่นมากกว่าที่จะเดินเงาเงาว่าแต่แต่ก็
ไอ้
ถังเข้ามาแล้ว
ฟังเขาก็ตายกันเป็นภาคป่ามกันฟังเขาก็บอสหมดกับอันนะ
แม่นกระสุนกูหมดละมึง เอามาเติมเพื่อบอสบอสแจ็คจิม อืมมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาซบเดียวรอได้หลายตัวเลยนี่หมอนี่ โอ้ย นี่กูฆ่าได้สามสิบเลยเหรอ
อืมเวอร์ชิบหาย
สไนป์นะมึงสไนป์นะมึงกูกำลังโดนยิงเนี่ย
ก็เวอร์อะ นี่เล่นแถวหน้านี่ยังฆ่าได้สิบฝ่ายอยู่เลย กูก็มากแดงของมันแล้วก็ยังไม่ยิงเตื้อ
อืม โอเคกูโดนสไนป์สองละ
I owe you one.
มันหู้ตัวเองว่ากูซองมันน่ะมันตัวคืนกูแล้ว
มีรถสปอนอยู่หลังแจกจ่า
ใครยิงกูนี่ โอ้ย กูโดนรถสปอนยิง สี่สิบตัวเจ๊ สไนเปอร์ สี่สิบเอ็ดหัว
เวอร์ เวอร์
สี่สิบเอ็ดอ่ะ สไนเปอร์อ่ะ
กูว่ามีกูว่าได้คอนเทนต์แล้วนี่
อืม
ก็คือเดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้วได้คอนเทนต์แล้ววันนี้อีก
ก็แค่บอทอะพี่ <laughs> นั่น นั่น คาม รู้หน้าคาม ยิง ยิงกว่าโดน ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ อืม
อ๋อจะได้ลูกซองในอุโมงค์นะ
อืม ฮ่า โดนหัวพ่อม เหมือนกูไปเล่นโหมดตะกี้มาแล้วเหมือนกูเก็บกดอะ
เนี่ยมันต้องเปลี่ยนบรรยากาศห้องมันจะได้แบบมีเครื่อง
นั่นแน่
Enemy neutralized! Target eliminated!
นั่งลง ยิง หืม ยิง โอ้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 เจ้โหดว่ะมีตังเลยว่ะ <laughs> มีสวกเลยว่ะเจ้
เห็นเลยกัน
หันกัน
เห็นเลยกัน
เอากูสไนเปอร์ กูหันหมดทุกอย่างเว้ย
กูจ้างปืนมาตันวันนี้
แกว่งมีดใส่เขาว่ะ โหดเงา โอ้ กระสุนกูเหลือนัดเดียว กูไปเติมกระสุนกัน
ทำไมเห็นหอตรงนี้มันหลังคาแบบได้บังอะ
อ้าว ตาดีก็รอ เฮ้ย เอาซื้อได้แล้วนี่วะ เอากูลงแล้วเด้อ ลงตรงไหนเจ๊ ว่ามาเลย
ลงเลยลงเลยดูดูจุดแดงดูจุดแดงหน้าฐาน
มันเหลือมันเหลือสามตัว
หน้าฐานซีที่ไปเจอในฐานน่ะหน้าฐานซีตรงระหว่างทางมาฐานน่ะ
โอเค
ในเมืองอ่ะ
โอเค มาละ นิวเคลียร์ที่ผมสั่งไว้เหมือนที่สั่งก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้กำลังมา ไหนวะ มาละ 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 นี่ นี่ นิวเคลียร์ที่ผมสั่งไว้ ลงเลยครับ ตูม จือแจกตึงแน่น โอ้ย โอ้โห damage กูสามพัน สี่พัน ห้าพัน <laughs> damage กู
แน่นก็
เออ กู โอ้เจ้ตอนนี้กูฆ่าไปเก้าสิบเอ็ดคนละ
อืมของกูค่าไปเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่าคะแนนคะแนนได้นักกว่าหน่อย ได้คะแนนมาจากจูบจากเดินไปเลยนี่กะ
โอ้
น้องเจ็ดสิบสามตัวลูกซองเท่านั้นนะ
ก็แค่บอทนะพี่
นะ
<laughs>
ดอกมันก็เราก็ไม่ได้ที่ ถึงมันจะฆ่าได้ง่ายๆแต่ว่าเกมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่จะเรียกว่าบอทได้อะ
มึงเล่นเกมใหม่ๆเฮาก็เฮาก็เป็นอย่างบอทนั่นแหละมันก็
อืม อืม
เออวังเต๋อเฮาเล่นกับคน
ไม่ได้พูดอันนี้ด้วยบันทึกภาพก่อน
เวลาเฮาไป เฮาเจอแต่คนที่ว่าแบบแรงต่ำๆเขาก็เล่นใหม่ๆเขาก็เหมือนบอทนั่นแหละมันก็เหมือนเฮาตอนแรกกันแหละ เออ เอ้า นี่เขาเป็นทีมเบสสควอตกะ
ใช่
อะเย็ด อันนี้เขา
ดูสกอร์แต่ละคนเถอะ
ทีมเขาได้ทีหนึ่งเอ
อืม อยู่อยู่ท็อปท็อปทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้ทีมเรา